สวัสดีครับทุกคน
แล้วก็ของน้องบิ๊กด้วย
สวัสดีครับ
น้องบิ๊กด้วยน้องบิ๊กก็เพิ่งเริ่มไลฟ์แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้โห
โอ้ย
โอ้ อ้วนจังวะ
ไม่อ้วนหรอกอันนี้ผอมลงเยอะนะเมื่อกี้ลูกก็ผอมนะ
คือเขาเรียกว่าท้องท้องตามเมียเพราะว่าเมียก็ท้อง
อืม
อันนี้รักเมียมากใช่ไหมพี่
อยู่ รักเมียมากครับ
ไม่เพราะว่าเวลาเมียท้องอะเราต้องให้ลงต้องกินเป็นเพื่อนเมียไงใช่ไหม
คุณ ใช่เพื่อน
เมียจะได้ไม่เสียใจ
ลูกจะได้แข็งแรง
ครับ
ไม่เมียจะได้แบบไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้คุณถามผมว่ารักเมียมากไหม
ใช่ครับ
ผมถามคุณกลับได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเด้เอาแต่แรกเลย
ทำไมเพิ่งถามเพิ่งเข้ามาถามเลยอ่ะ
ผ่อนคลายก่อนรอคนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
เออรอคนรออะไร
แป๊บนึงแหม
โอเคโอเคโอเค
ก่อนใจร้อน
จะเข้าประเด็นอย่างเดียวเลยอันนี้เจ๊ขอคุยหรือ
โอเคแล้ว
อืม
เปล่าฮะหรือว่าไงฮะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับไม่คุยกันไปเรื่อยครับผม
อ่า
หน้าหน้าเราขาวใช่ไหมนี่หน้าเราขาวแล้วเนาะ
นี่นะ <laughs> เราเรามีไฟช่วย
เอาเรามีไฟช่วย
อืม
นะครับเราก็มาคุยกันนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
อืม สวัสดีครับเอ้ยดูหน้าดูหน้ากันเลย
สวัสดี
เฮ้ยฟิลเตอร์นี่โหด
สามร้อยคน
<laughs> อันนี้ของใครอ่ะอ๋อเคยดูเคยดู
พี่ดูพี่ดูเคยดูการ์ตูนไหม นี่แหละเดี๋ยวกำลังฉายการ์ตูนอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
เราต้องใช้เนี่ย
โอ้ โหหน้าเรียวเวอร์
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
ไม่มันทุกวันนี้มันมีเขาเรียกอะไรนวัตกรรมไง
อ่า
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ใช่ครับผม
ได้เยี่ยมเลย
เอาเอาหมอนบอ
ไม่เอ็นโทรศัพท์ไฟบอลอยู่นี่เครื่องหนึ่งอยู่หันเอามาให้ไฟเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
โอ้รูปโปรไฟล์สวยหลาย
เอ๊ะอย่าเพิ่งเปิดเขาความ
อืม
เออ
ลับแล้วเขาจะรู้กันอีก
จะเข้าเรื่องอีกแล้ว
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อืม
อืม
หน้าใสเกิน
ผู้ใดแน่มูจะว่าผู้ใดแน่นั้นข่อยเดียว
โอ้โห
โอ้ย
มูจะว่าผู้ใดแน่นั้นข่อยแน่เอา
ของบิ๊กเป็นหมื่นแล้วเหรอ
พี่กิง บิ๊กเป็นหมื่นแล้วพี่กิง
เขามารอด่าผมไง
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้น้องไลฟ์ไปไหนครับเนี่ย
ในในในเฟซฮะ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
โอ้โห
พูดได้ไหมเนี่ย พูด
พูดได้พูดได้ค่ะเพราะว่า
พูดได้หมดครับพูดได้หมด
พูดได้เหรอ
พี่ยังไม่ปักตะกร้า
ได้
อ๋อไลฟ์ในเฟซบุ๊กพี่
ไม่เป็นไรพูดได้
อ่าหู TikTok พี่กิ่งก็ตอนนี้จะห้าร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
พุ่งมาก
คือถ้าโอ้โหนี่พี่กิ่งตั้งเป้าหมายเลยนะวันนี้ต้องแบบว่าถ้าสมมติคนดูเยอะเดี๋ยวมีเขาชอบแจกของแล้วก็ให้
ตั้งว่า
เอฟ ซี มามามา
รอ
ใช่
ดูใช่เขาเป็นคนน่ารักใจดี
วันนี้แจกอะไรอ่ะวันนี้แจกอะไร
ยังไม่บอกแต่เดี๋ยวมีแจกแน่นอนถ้า
อ่า
เออ
โอเค
คนต้องดูเยอะ
ไม่แล้วแล้ววันนี้มา
โอเค
เยอะด้วย
ทำอะไร
ฮะ
มาทำไมวันนี้
ผมมาสัมภาษณ์คุณครับ
นี่
สัมภาษณ์ทุกประเด็นครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
พี่จะมาสัมภาษณ์ผมได้ไง ขนาดข่าว
นักข่าวอ่ะนักข่าวหลายช่องอ่ะอยากรู้เรื่องคุณ
เดี๋ยว ขนาดทีวีช่องใหญ่ๆอ่ะเบอร์อ่ะเขาผมยังไม่สัมภาษณ์เลยนะ
เฮ้ยเป็นเกียรติ
แต่คุณต้อง
พี่
ว่ะ
ให้ผม
เป็นใครพี่เป็นใคร
ฮะ เป็นผมว่าดำ หยอกหยอกหยอก
<laughs> พี่ใช้สิทธิ์นี้เหรอ
ผมอยากถามเพราะว่าผมตามเรื่องคุณเนี่ยโอ้โหเยอะมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือจะถามแบบมี
อืม
step
ครับ
อืม
นี่
ขอร้องถามอะไรที่แบบว่าไม่ต้องถามไม่มันแบบนักกลัวนักบอลได้ไหม
ไม่ ไม่ถามไม่ถามมาคุยกันแบบเพื่อนดีกว่าคุยกันแบบเพื่อนเพราะว่า
อ่า คุณกล้าถามเขาแรงๆไหมแม่ยกเขาเยอะมากนะ
ฮะเดี๋ยวแม่ยกอ่าแม่ยกถ้าผมถามดีก็ช่วยซื้อของผมด้วยนะครับ
มุจะเอาเห็นข่อยบอ
เดี๋ยวขึ้นทวิตเตอร์แบนแจ็คไม่ดีนะ
ข้องขาวขึ้นบอลนี่ข้องขาวขึ้นบอลนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเอาไฟไฟบอลเอาไฟบอล ปรับไฟได้บอสีขาวอ่ะ
เอาแบบคือคือคือธรรมศาสตร์มันคือเอาขึ้นอีกบอไฟ
เอาสีขาวบอ
ใช่เอาสีขาวก็ได้เออมันขึ้นได้อีกนะ
สีขาวมีบอ
โอ้ยแรงมากโอเค
ขึ้นได้อีกไหม
สีขาวมีบอ
หรือว่าขยับ
ตัวจริงจะขึ้นรอเหรอ
นี่แมน
โอ้ยไม่หรอกครับ
โอ้จะหล่อมาก
สีขาวบอโอเคป่ะครับ
ตัวจริงหล่อมากพี่น้อง
ไม่แต่บิ๊ก
สวัสดีพี่น้อง
ซันกับบิ๊กหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
บิ๊กบิ๊กคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ดิคุณซัน
เขารอด่าไงก็บอกแล้วเขามารอมาด่า
ยอดเลยอ่ะ
เออหน้าขาวแล้ว
สามวันที่แล้วคนดูสองแสน
โอ้โห
คุณบิ๊กหน้าคุณขาวแล้ว
บิ๊ก บิ๊กทำยังไงบิ๊กบอกพี่หน่อย
ก็แค่
น่ารักมากๆเลยคือหล่อแท้ค่ะ
พี่อย่าอย่าอย่าไม่ต้องไปเอ่อถ้าเกิดเป็นแบบผมคงคงจะไม่อยากคนดูเยอะแบบผมก็เลยนะ
โอ้โหสุดยอด
แจ็คมาไงเนี่ยมาก็
อืม
TikTok ผมไงพี่พี่อะมาไง
โอ้ย
ค่อยดูเจ้าเชื่อไหมว่าค่อย
ไง ไอ้ฉันถามกูมาไง
ค่อยดูเจ้าแล้วค่อยดูเจ้าตั้งแต่ค่อยเล็กอยู่ดิตัวเล็กอยู่ผมดูพี่ตั้งแต่ผมตัว
TikTok กู ฮะ
เรื่องอะไร
เล็ก
อ๋อเรื่อง
เรื่องอะไร
ๆอืม
อย่างครับ
แฟนฉันป่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรว่าดูตลอดไม่ใช่ไม่ใช่แค่ก่อนมาฉันอีกอ่ะมันก็
ไม่เพราะว่าเขาดังแค่เรื่องเดียว
ถูกต้อง
ไม้เรื่องอื่นดังอยู
มีพูดเล่นพูด
่
ไม่แต่ไม่ไม่ไม่แต่แต่คนพูดนั้นจริงสัน
เล่น หยอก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 
ไม่แต่บิ๊กบิ๊กอ่าอายุเนี่ยคือยี่สิบสี่
ใช่ครับ
เท่าเมียผมเลย
เอาทำไมได้มีกินเด็กแล้วนี่
แมนครับชอบกินเด็กครับ
แสบบอ
แซ่บอีหลีครับ
อยากลองอยากลองกินเด็กกันเนาะ
เอ๊ะผมถามคุณนะ
อ๋อ อย่าถาม
ถามนะผมถามนะ
อย่าถามสองมือของมาฟังอะไร
เออ
ถามดีๆเด้อ
โอ้ยสองหมื่นเจ็ดแล้ว
สองหมื่นเจ็ดแล้ว
โอ้โห
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะอยากให้คนมาดูกันเยอะๆแล้วก็แชร์นะครับเพราะว่าจริงเนี่ย บิ๊กจะมาพูดในวันนี้ทั้งหมดเลยที่อยากจะสัมภาษณ์
อืม
เอ้ย
ดีไหมตอบให้หมดเลย
เริ่มน่าเสียแล้วเริ่มน่าเสียแล้ว
เอาเอาเอางั้นเหรอ
ตอบให้หมดเลยแชร์กันก่อนแชร์กันก่อนอยากถามอะไรตอบทุกประเด็นอยากรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับน้องบิ๊กนะครับผมทุกอย่างบิ๊กจะตอบใน
เออ อ่า
เอาแต่พี่ผมมอบมอบรายการพี่เลยวันนี้ช่องผมช่องผมชอบแบบพี่พูดไปเถอะ
วันนี้ เอาเพจเพจเห็นบอกว่ามีเพจตอนนี้อ่าเพจอันใหม่ที่ชื่อว่า
เออ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนหน้านั้นเป็นอ่าชื่ออะไรนะครับ
ใช่ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บาวอุดรครับ
บ่าวอุดรใช่ไหมฮะ
บาวอุดร
คือต้องบอก
ผมกินปลาทูมามันมีมันมีกินปลาทูไหมเนี่ย
อันนี้พี่อยากรู้จริงๆบิ๊กทำไม
พี่ได้กินอยู่ พี่คนรักแมว
ทำไมถึงต้องเป็น
หรอ
เอาลูกอมเลย
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขอโทษหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ทำไมถึงต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออทำไม
เอ้าก็ค่อยอยู่ฟินแลนด์แหม
อยู่ฟินแลนด์ก็อยู่ฟินแลนด์แล้ว
ใช่
อ๋อไปอยู่ฟินแลนด์มาเห
ก็
ใช่อันเดียวของมัน
รอ
เนี่ย
อยู่นานไหมครับน้อง
มันมันแรงมันแรงนะ
มันแตกในปากด้วยนะ
<laughs>
ไม่เขาเขาเอ่อจริงเขาเป็นคนอุดรน้องบิ๊ก
อืม
อืม
ใช่
เป็นคนอุดร
เจ้าเป็นคนมาไหน
ผมนครพนม
บอก
นครพนม
แต่ไปเรียนที่อุดรเรียนดอนบอสโกได้หลาย
บอกเล่าอะไรบอก บอก
อืม
เอาเรียนอุดรเราเรียนเรียนที่ไหน
ดอนบอสโกครับเป็นเด็กประจำตอนนั้น
นอร์สโก ไปไปอยู่กี่ปี
สวัสดีจ้าหนม
ไปอยู่ห้าปี
ห้าปี
น้องแจ็คซันพาบิ๊ก ไปจีบ
พาบิ๊กเสียคนหรือเปล่า
นี่มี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 คอมเมนต์นะครับ
จีบใครพี่
เอางี้ว่า
สามหมื่นสามไม่ค่อยหรอก
สเปคสามหมื่นสามแล้วถ้าห้าหมื่นถามแรงเลยถ้า
อืม
อุ้ย
ห้าหมื่นถามเป็นข่าวเลย
อุ้ย
ไม่พี่นั่งนี่ก็เป็นข่าวแล้วเนี่ยพี่เข้มมานั่งก็เป็นข่าวแล้วคุยบ้านพี่ได้มาโผล่อะไรกับพี่แจ๊คงง
เอาไง
เออจริง
เออ TikTok กู กูกู
คือคำถามคำถามนี้ตอบยาก
ไม่ช่องกู
เขาเหงาเขาเหงา
ช่องกูมันหาว่ากูทำอะไรใช่ไหม
ผมแซวผมแซวพี่เขาเล่นจริงแฟนคลับผมแฟนคลับผมน่ารักทุกคนเพราะว่าจริงแล้วคือเราเราก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ
เออ
อ่าตอนที่ผ่านมาเนาะ
อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็คือแบบโอ้โหข่าวบิ๊กเนี่ยผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
ดังมากๆคนแชร์กันเยอะมากอันนี้เริ่มแล้วอันนี้เริ่มแล้ว
อืม อ่า
เริ่มแล้ว <laughs> พี่กิ่งเอาเลยไหม
แล้วแต่
แล้วแต่นะ
แล้วแต่แจ็ค
ถามเจ้าตัว
ไม่
อ่
เลย
ตอนนี้อายุปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
า ผมสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าหรอ
เราเบญจเพสนะ
ยิ่ง
ปีหน้ายี่สิบห้า
ใช่
มีอะไรแนะนำน้องไหมเบญจเพส
ปีได้
อ่ะ
อย่า <laughs> ยังไม่ทำอะไรเนี่ยอีกละ
ไม่แล้วผมเวลาแนะนำใครนะก็จะชอบหาผมหลอกขายของ หลอกขายของดาราหรืออะไรเงี้ย
อ่า
เพราะหน้าตา
แต่วันนี้มาดีไม่หลอกสัญญาก่อนจับมือก่อนอ่ะซัน
สัญญาครับ
จับมือมา
ถ้าสัญญาไม่ดีนะดูนะห้อยหน้าอกนะ
มาได้หลวงพ่อยอดนะเออ
ใช่เออพูดอะไรต้องดูที่หน้าอกด้วย
เออโอเคนะครับก็
ไม่
ถามได้นะครับผม
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเนี่ยเขาชอบบอกว่าอ่าหลังจากที่เราโสดปุ๊บเนี่ยคนต่อคิวกันเยอะมากเลยนะมีคนไดเรกมาจีบไหมมีอะไรเงี้ย
ต่อคิวเยอะมากยืมเงินก็เยอะนะ
ยังไงวะมีคนยืมเงินด้วยเหรอจริงเหรอ
ต่อคิวยืมเงินก็เยอะ <laughs> คนเล่นคนเล่น
<laughs> ตกใจเลย
ไม่พี่อยากรู้ว่าคนตามน้องต้องล้านสองในเฟซอ่ะอ่าน
เออเออ
inbox ทันเหรอน้อง
ปกตินะมันปกติผู้ที่ตามนะ
เออ
มันหลายล้านอยู่นะแต่ว่ามันโดนปิดเพราะว่าผมโดนมิจฉาชีพแอบแฝงไงเพราะว่าผมขายของด้วยไง
โอ้ ครับ
ผมขายไอ้อาหารแคบหมูแคบหมูอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
แล้วเขา
อืม
ตามตาม
ไปปลอมเนี่ยไม่ได้โดนปิด
อ๋อต้องระวังต้องระวังต้องเวลาไลฟ์
อืม
ครับ
ไลฟ์หรือว่าวางแผนแล้วต้องต้องดูดี
ครับก็ต่อคิวแหละ
อืม
เอฟ ซี ก็เซลมาว่าคือเขาติดตามมาตั้งแต่เราเป็นเด็กใช่ไหม
ๆครับ
คือผมทำผมเป็นยูทูบเบอร์มาตั้งแต่
ครับ
อายุ สิบห้า
อืม
ก็แปดปีแล้วมั้ง
ฮะ
โอ้
ทำตั้งแต่ยังไม่มีอะไรแบบเนี้ยโตไอ้ติ๊กตง ติ๊กต็อกอะไรก็ไม่มีนะเฟซบุ๊กก็ยังไม่มีระบบไลฟ์สดนะ
ครับ
อ่า
ช่วงนั้นน่ะไม่มีเลยมันมีแต่แค่โพสต์ได้อย่างเดียว
ครับ
อืม
ก็หัดทำหัดทำหัดทำ
ฮะคำถามที่จะถามเลยเนี่ยอ่าอันแรกเลยนะ
อืม
อุตส่าห์อุตส่าห์มีคำถาม
ขออนุญาตขออนุญาตบอกก่อนนะครับถามได้ทุกอันไหม
ได้ครับ
อนุญาตนะครับ
เฮ้ย
ก็ได้ อันไหนตอบได้ก็ได้อันไหนตอบไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่เพราะเคยดูแจ็คขอคุยถามแบบโคตรแรงอะเอาจริงอะ
โอเค โอ้ผมถามแรงเลยถามแรงเลยแต่วันนี้เป็นแนวพี่น้องแนวน้องรักน้องรัก
เออเบากับน้องหน่อยนะ
เบาๆเบาไม่
พี่น้อง
คืออย่างที่บอกอ่าแฟนๆหลายคนเนี่ยก็คือเขาก็อยากรู้เรื่องราวของบิ๊กนี่แหละนะฮะขออนุญาต
ครับ
อืม
เรียกบิ๊กแล้วกันนะครับคือบิ๊กเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเอ่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือผมว่าก็คงเป็นเกี่ยวกับภายในครอบครัวถูกไหมใช่ไหมฮะ
ครับ
จุดเริ่มแรกเลยมันมาจากเรื่องอะไร
เฮ้ย
แรงไปนะ
เฮ้ย
มัน
ไม่จุดเริ่มแรกอะจุดเริ่มแรกหมายถึงว่าแบบในในในปัญหามันแบบจุกจิกหรือว่าแบบว่ามันมันเป็นเพราะว่าอ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เกิดจากอะไรเกิดจากอะไรตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ข้ามไป
มันก็เกิดจาก
อยากตอบหรือข้าม
ได้ตอบได้ตอบได้
อ่ะเกิดจากอะไร
ตอบได้เท่าที่ตอบได้เนาะ
อ่าอ่า
อ่ะเกิดจากอะไรครับ
พี่เอาเอามือเอานิ้วขึ้นมา
อ่า
เอานิ้วขึ้นมาห้านิ้ว
อ่าห้านิ้ว
อืม
ลบหนึ่ง ลบไปหนึ่ง
ลบหนึ่งเหลือสี่เหลือสี่
ลบไปหนึ่ง
เหลือสาม
นี่แหละเกิดจากสามนิ้ว
อ๋อเกิดจากสามนิ้ว
ไว้
ใช่
โอ้โห
โอเคไปไปไปแปลกันเองแล้วกันไปแปล
แค่นั้นแหละนี่แหละแค่นั้นแหละ
ชัวร์นะ
กันเอง
ชัวร์
อ่านี่นี่คือสามนิ้วนี้
ที่บอกว่าสามนิ้วเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่หวยนะไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้หวยไม่ได้นะอันนี้คือเกิดจากอันนี้เลยถูกไหม
ไม่ใช่การเมืองนะไม่ใช่การเมืองนะ
อ่ากระจาย
สามนิ้ว
เราไปเห็นหรือว่าเราอะไร
มัน ก็ประมาณนั้นมันมันใช่ไม่ไม่ไม่ให้อาจารย์หรอกมันก็เป็นแบบฟีลประมาณว่า
โอ้
เรื่อยๆจอบเบิ้งแหมภาษาอีสานแหม
แมนแมนแมน
อ๋อ
จอบเบิ้ง
ต่อเบิง
จอบเบิง
อันนี้บอกคำเก่านะปกติ
ตกใจบ่
งดดราม่าเด้อเพิ่นมาสอบก็จะบอกงดดราม่า
ช็อกบ่
อืม
กระช็อกไม่ช็อกเพราะว่ามันช็อกตอนแรกอะช็อกพอเขาเบิ้งไม่เลยเขาบอกกระบอกช็อก
แมน เออเออเออ
อืม
ใช่ไหมเหมือนเราเหมือนเราดูนานๆดูตอนแรกช็อก
เออเออ เออ
ดูไปเรื่อยก็เริ่มไม่ช็อกแล้วก็เริ่มก็เริ่มชินละอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมอืมอืม
ชินไปชินมาก็ไม่ช็อก
ครับผม
จน
เหรอ
อืม
ทำใจ
โอ้โหใช้เวลานานไหม ตอนเห็นเนี่ยหมายเลขเนี้ย
เอามาห้าขอห้า
<laughs> อ่า
ตืบ
เลิฟ
ตืบประมาณนี้แหละ
เลิฟ ช็อก
มันอืม
เหรอ
อืม
สามเดือน
January February
ไม่รู้ว่าเดือนไหนประมาณนั้นแหละ
โอ้โห
เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
เอาเป็นคำถามเป็นคำถาม
ห้าหมื่นแล้ว
โอ้ห้าหมื่นแล้ว
โอ้โห
โอ้โหห้าหมื่นแล้ว
เบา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 สิบอกเบาเบาเบา
โอ้ยบิ๊กบิ๊กโหดมาก
เบาๆโอเคโอเคเบาเบาให้เบาให้อันนี้เบาให้แต่ถ้าอยากถามอะไรก็ถามมา
โอ้
ถามมาได้ของผมห้าพันแล้วอ่ะ
โอ้โห
ของพี่กิ่งสองพันห้าแล้ว
บิ๊กสองพันห้า
โอ้โหชุดใหญ่
โอ้ย
เบาๆเดี๋ยวดราม่า
นี่มันบิ๊กพาวเวอร์
ไปอยู่นั่นได้ไงเขาบอกมันอยู่นี่ได้ไง
ห่วง